เมื่อนักวิทยาศาสตร์ใช้เครื่อง MRI สแกนสมองของพระที่ปฏิบัติธรรมมาหลายสิบปีผลที่ออกมาทำให้พวกเขาตกใจจนคิดว่าเครื่องพัง สมองของท่านไม่เหมือนใครเลย ในปี 2002 พระมิงยุร รินโปเช พระผู้อยู่บนภูเขาใกล้กาฐมัณฑุเดินทางมาไกลกว่า 7,000 ไมล์เพื่อมาที่ห้องแลบสมองที่มหาวิทยาลัยวิสคอนเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ศึกษาสมองของท่าน เมื่อเครื่องวัดคลื่นสมองเริ่มทำงานผลที่ออกมาทำให้ทุกคนในห้องต้องอึ้ง สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์พบ เมื่อพระมิงยุระเริ่มทำสมาธิเมตตาคลื่นสมองระเบิดขึ้นทันที การไหลเวียนของเลือดในสมองพุ่งสูงขึ้น 700-800 เท่าเมื่อเทียบกับคนทั่วไป ส่วนของสมองที่เกี่ยวข้องกับความเห็นอกเห็นใจมีกิจกรรมที่รุนแรงมาก จนนักวิจัยคิดว่าเครื่องมือเสียหาย แต่เมื่อทดสอบกับพระอีก 21 รูปผลที่ได้เหมือนกันหมด คลื่น Gamma ที่น่าประหลาด สิ่งที่พิเศษที่สุดคือพระเหล่านี้มีคลื่น Gamma ในสมองสูงผิดปกติไม่เฉพาะตอนทำสมาธิแต่แม้ในชีวิตประจำวันด้วย คลื่น Gamma คือคลื่นสมองความถี่เร็วที่สุดเกิดขึ้นเมื่อส่วนต่างๆของสมองทำงานประสานกันอย่างลงตัว คนทั่วไปมีคลื่น Gamma แค่เสี้ยววินาทีแต่พระเหล่านี้มีถึงนาทีเต็ม สมองที่ไม่แก่ตาม ที่น่าทึ่งกว่านั้น เมื่อนักวิจัยสแกนสมองของพระมิงยุระอายุ 41 ปีพบว่าสมองของท่านมีลักษณะเหมือนคนอายุ 33 ปีเหมือนการปฏิบัติธรรมทำให้สมองหยุดเวลาได้ ในพระพุทธศาสนาเรียกว่าอะไร สิ่งที่วิทยาศาสตร์ค้นพบนี้สอดคล้องกับสมาธิและวิปัสสนาที่พระพุทธเจ้าสอน เมื่อจิตบรรลุระดับ อิทธิบาทสี่พลังแห่งการบรรลุมรรค ฉันทิบาท ความต้องการ ความกระตือรือร้นในการปฏิบัติ วิริยิธิบาท ความเพียร ความพยายามต่อเนื่อง จิตติธิบาท จิตใจมั่นคงไม่หวั่นไหว วิมังสิตบาท การไตร่ตรอง ปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริง จิตจะบรรลุความสามารถพิเศษที่เรียกว่า อิทธิฤทธิ์ ซึ่งอาจรวมถึงการควบคุมร่างกายและจิตใจในระดับที่ลึกซึ้ง ลองสังเกตตัวเอง สิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้ สังเกตตอนลมหายใจ 5 นาทีทุกวัน ปฏิบัติเมตตากับคนรอบข้าง ตั้งสติในกิจกรรมประจำวัน อย่าคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวเพราะการเปลี่ยนแปลงในสมองเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันแรกที่เราฝึก หลังจากดูคลิปนี้ลองนั่งสมาธิสักแค่ 5 นาทีแล้วสังเกตดูว่าคุณรู้สึกยังไงบ้าง มาแชร์ประสบการณ์กันในคอมเมนต์ครับผมอยากรู้ว่าใครที่ลองแล้วเจอความแปลกๆอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้เรื่องราวพิศวงของธรรมะกับวิทยาศาสตร์อีกกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ กดไลค์ถ้าคิดว่าคลิปนี้ทำให้เข้าใจธรรมะมากขึ้นและแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ